ประธานพระสงฆ์ การนิกะห์ ตรงนี้เรียนแจ้งกับท่านพี่น้องว่า เจ้าสาว ชื่ออามีนะห์ อามีนา เป็น วาละ เป็นผู้หญิงที่ จงใจเข้ามา สู่การเป็นอิสลาม อามีนะห์ หรืออามีนาถ้าอามีนาก็ ความหมายก็คือหญิงที่ อีหม่าน หญิงที่ได้รับความปลอดภัย จึงยอม และปลอดภัย อามีนาพ่อชื่อสมปอง วันนี้ เขา มาร่วมพิธีแต่งงานกับ อยู่มาโดยประมาณ นี่ก็ เริ่มเลยนะคุณนะ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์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  يجاوزك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. อามีนา นี่เขาเรียกว่า อารัมภบทก่อนการนิกะห์ในการแต่งงาน มันเป็นคำสั่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย สั่งว่า ฉัน ทำการแต่งงานเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่ง ให้ทั้งสองนั้นอยู่กันด้วยดีเรียกมันอิมซากี บิมะรูฟให้อยู่กันด้วยดี คำว่าอยู่กันด้วยดีก็คือ พื้นฐานเนี่ยจริงๆแล้วสองคนเนี่ย ฉันไม่ต้องเดา ว่า เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยทั้งสองเนี่ยมีความรักต่อกันเขาเรียกว่า มะฮับบะห์มีความรักต่อกันอยู่แล้ว เมื่อฉันนิกะห์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์สั่งให้อยู่ด้วยกันด้วยดีก็คือให้มีการ ฉันสรุปถึงที่ว่า ให้เกียรติกัน แล้วก็ มี อะไรเขาเรียกว่าให้เกียรติกันแล้วก็ เคารพในสิทธิหน้าที่ ของกันและกัน คนที่เป็นสามี ก็ต้อง ให้ความเคารพหน้าที่ของผู้เป็นภรรยา ส่วนอามีนา ก็ต้องเคารพในหน้าที่ของผู้เป็นสามี นี่แหละ คำสองคำเนี่ย มีความเคารพ และก็ให้เกียรติกัน นี่แหละถือว่าชีวิตคู่จะเป็นชีวิตที่ มีแต่ความเพิ่มพูนหรือมีแต่บริการ อย่างคนผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขา จะสอนแค่นี้แหละให้เกียรติกัน แล้วก็เคารพในหน้าที่ ของกันและกัน เรียกว่า เอากระสุนอินเดียไทย ถ้าหากว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้ ภาษาบ้านๆแล้วอยู่กันไม่ได้ ก็ต้องปล่อยเขาไปดีๆตรงนั้นนะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ คือคำสั่งของอัลลอฮ์เลย นะว่า เมื่อว่าฉันแต่งงานแล้วเนี่ยจะต้องอยู่กันดีๆแล้วก็ถ้าจะจากกันก็จากกันดีๆคำสุดท้ายคำหลังเนี่ย คิดว่าคงไม่เกิดขึ้นกับทั้งสองแต่ย้อนนะ อันนี้นะเนี่ย ก็คงจะไม่ อะไรมากแต่นี่ว่า โครงสร้างของการนิกาห์ที่เขาเรียกว่าเป็นนิกาห์เนี่ย จุมัต มันมีอยู่ห้าก็มีตัวจุมัต ที่เขาเรียกว่า เจ้าบ่าวแล้วก็มีคน นางสาวมีนา ที่เขาเรียกว่าเจ้าสาว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ว่าสำคัญเลยก็คือ คนที่เป็นผู้ปกครอง ที่เรียกกันว่าวันดี วันนี้ ผู้ปกครองหรือ วันดีเนี่ยคือพ่อของอามีนาเนี่ยที่ชื่อสมปอง เขา ไม่ใช่เป็น มุสลิม เมื่อไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ย ก็ถือว่า ในหลักการของการนิกาห์เนี่ยคนที่เป็นวะลีนี่จะต้องเป็น คนที่อยู่ในอิสลาม นั้นเมื่อเขาไม่ได้ เป็น วะลีหรือเป็นผู้ปกครอง ในกระบวนการหรือบุคคลของการนิกาห์เนี่ย ทั้งสองก็เลย แต่งตั้งให้เขาเรียกว่ามุฮักกัมมุฮักกัมก็คือผู้ที่มีหน้าที่ ในการที่จะทำการนิกาห์ให้กับทั้งสอง แล้ววันนี้เนี่ยเมื่อว่าวะลี ไม่ใช่เป็นมุสลิมเนี่ย อามีนา มาเป็นมุสลิมเนี่ยที่จำกัดในการ เป็นพ่อ หรือแม่ก็ดีไม่มีขีดจำกัด นอกจากว่าเขาตายไปแล้ว นั่นคือขีดจำกัดแค่เขาตายหมายถึงว่าในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยอามีนาเนี่ยจะต้องดูแลเขาจะต้อง ให้ความรักกับเขา จนกระทั่งว่าเขาเสียชีวิตลง เสียชีวิตลงนั้นถือว่าขีดจำกัดเป็นอามีนาจะไปทำอะไรไม่ได้แล้วจะไปร่วมกิจกรรม เผา หรือว่า ทำบุญ ให้กับพ่อกับแม่ไม่ได้มันขีดจำกัดใช่ไหมแต่ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย ต้องเต็มสูบเลยต้องเต็มร้อยหรือเกินร้อยเลยในการที่จะดูแลเขาให้ความรักเขาเขาไม่สบายต้องไปเยี่ยม จนกระทั่งว่า ถ้าสามีไม่อนุญาตเนี่ยนะ ตรงนี้เรื่องถ้าสามีไม่อนุญาตก็ไม่สามารถที่จะไปได้ แต่ต้องอนุญาตขึ้นมางั้นนะ เขาจะได้ไปดูแลพ่อแม่ครับ ถึงยังไงก็ตามต้องอนุญาตได้จะต้องให้ความรักให้ความเคารพแล้วก็ดูแลเขาจนกระทั่งเขาจบชีวิตลง นะ นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องที่ พยานตรงนี้ในที่นี้ ได้มาเป็นสักขีพยานเรียกชาฮิดานี่มีสองคน แต่ที่นี้ทุกคนเป็นพยานในการนิกาทั้งสองแต่ว่ามันมีพยานที่เรียกพยาน ข้อ ก็คือจำกัดว่าจะต้องเป็นสองคน แต่นี้ฉันคิดว่าทุกคนเนี่ย ผ่านเกณฑ์ในการเป็นพยานจะต้องเป็นคนไม่ฟาเซะหมายถึงคนที่ ไม่ ทำชั่ว แต่ทีนี้ทุกคนก็ บางทีฉันเป็นดีแล้วก็ อย่างนี้นะ เดี๋ยวทีนี้ทุกคนร่วมกันเป็นพยานและอีกอันหนึ่งก็คือคำ แล้วก็คำสนองระหว่าง มนุษย์กับสุนัขนะ อันนี้แหละก็ฝากไว้ให้เราอยู่กันด้วยความรัก ด้วยการอะไรนะ ให้เกียรติกัน นะ แล้วก็ในหน้าที่ของเราก็ปฏิบัติกันไป ในการดำรงชีวิต แล้วก็อย่าทิ้งในของศาสนาเรื่องละหมาดเรื่องอะไรก็สอนก็นะ เดี๋ยวยังถามได้นะ จึงให้ครับ ฉัน ทำการนิกะห์ แต่งงาน ยุมอัตกับ นางสาวอามีนาบุตรของ นายสมปอง ทั้งสองได้แต่งตั้งให้ฉันเป็น มุฮักกัมเป็นผู้มีหน้าที่จัดการ แต่งงานท่านทั้งสองด้วยกับมาให้125 บาท
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวอามีนา บุตรีนายสมปองด้วยสินสอดดังที่กล่าวมา
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينهما في خير. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذكرنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ولا تنتهينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من خيرات الحياة وبعد الممات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا العبد مباركا وميمونا، ويكون كل واحد من هذين الزوجين مسرورا وممنونا، وأن تقذف في قلوبهما المحبة، وأن ترزقهما حسن الألفة والشحنة. اللهم ألف بينهما المحبة والوداد، واهدهما إلى سبيل التقوى والرشاد، واجمعهما مع حسن الاائتلاف، واجعلهما من القناع والعفاف، وارزقهما النسل الصالح من البنين والبنات. اللهم أعطهما خيرا من المال والذرية، واجعلنا وإياهما من أهل الطاعة والهداية، واصرف عنا وإياهما من البلاء والسيئات. اللهم ألف وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين أبينا آدم وأمنا حواء، وألف وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدتنا عائشة الرضا، وألف وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين علي المرتضى وسيدتنا فاطمة الزهراء، وألف وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين الأنصار والمهاجرين.
اللهم ألف وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين الماء والطين واهدهما إلى صراط مستقيم. اللهم اختم نكاحهما من الصلاة والزواج، ونعوذ بك من الشر من الطلاق والكلاب. اللهم إنك أنت المعبود المستعان، واهدهما إلى صراط مستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا مولانا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا وأعمال النكاح برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.